คุณอเนกนะคะ เจ้าของร้าน คั่วไก่ราชวัตรที่อร่อยที่สุดในราชวัตรนะคะ วันนี้
เฮ้ยบ้าเวอร์ไป
นะคะ
รถตาสีธรรมกร เกิดมาไม่เคยกินบราวนี่อร่อย
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่อเนกคะชิมบราวนี่
เกิดมาอายุห้าสิบกว่าไม่เคยกินบราวนี่อร่อยขนาดนี้มาก่อนเลย
มันมันอร่อยยังไงคะ
มันเจ้มจ้น
มันเจ้มจ้น
มันเข้มข้นมันนูเทลล่าเยอะอัลมอนด์เยอะ
เนื้อสัมผัสเป็นยังไงบ้างคะ
บอกไม่ถูกกินแล้วฟินมากเลยอ่ะ
เนื้อเป็นยังไงบ้างคะพี่ทิพย์
ทำอร่อยค่ะเหนียวหนึบหนึบ
กินแล้วฟิน
เหนียวหนึบหนึบ
ฟินมากเลย
ฟินใช่ไหมคะโอ้
เยอะเห็นไหม
อัลมอนด์เยอะมาก
อัลมอนด์เยอะค่ะใช่พี่เขาว่าแบบ คือทำนี่กำไรก็ไม่ค่อยได้นะคะ
คนขายจะมีกำไรเหรอจ๊ะ มวยมวยที่ป่ะคะเนี่ย
เขาแบบว่าอยากทำพี่นกเขาเขาชอบทำเขาฝึกไว้ค่ะ
อร่อยค่ะสั่งได้เลย
บอกเขาเปิดร้านได้แล้ว
โอ้โหล่ะ
ซึ่ง
แค่นี้ก็พี่เขาก็ดีใจมากเลยนะคะเนี่ย
อเมซอนเรียกพี่เนี่ย
อเมซอนเรียกพี่เลยเหรอคะโอ้โห
ใช่ต้อง อเมซอนว่าอร่อยอันนี้อร่อยกว่าอีก
โอ้อร่อยกว่าอเมซอนอีกเหรอคะพี่อเนก
ใช่อร่อยกว่าอเมซอนอร่อยกว่าจริง ไม่เสียดายตังค์เลยหกสิบบาทไม่เสียดาย
<laughs>
เครื่องเยอะเครื่องเยอะ
เครื่องเยอะแน่นใช่ไหมคะ
โฆษณาอะไรจะกินฟรีแล้วห้าหกบาท
<laughs> พี่เขาบอกว่าเดี๋ยวไว้เขาแวะมาเขาอยากมาอุดหนุนร้านพี่อยู่เขารู้สึกแบบว่าโหว่าอุตส่าห์แบบว่าสั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถาม
ไม่พอดีไปเจอในเฟซไงคุณกาญจนาวดีตอนแรกนึกของคุณไงเห็นคุณขายน้ำขายนู่นขายนี่คุณเอาขายไงถ้าคุณเขาถ้าคุณการ
ช่วงช่วงนี้ดิฉันรีวิวค่ะดิฉันไม่ได้ทำ
ไม่ถ้าคุณกาญจนาวดีว่าอร่อยผมเชื่อเพราะผมเชื่อในฝีมือ รสชาติไอ้การชิมของ
โอ้ขอบพระคุณพี่อเนกมากนะคะเป็นกัลยาณมิตรนะคะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็ขอบพระคุณพี่พันทิพย์นะคะ
อย่าลืม อย่าลืมของแถมแล้วกัน
<laughs>
อวยขนาดนี้แล้วมีของแถมก็แย่แล้ว
ได้ค่ะได้